ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางบัวสวรรค์ งามงอน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มเวลา และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้อที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ครูวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมเลือกสื่อ โดยผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูใช้สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหา ผู้บริหารสถานศึกษามีแผนนิเทศภายใน แผนนิเทศการสอน ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูด้วยวิธีที่หลากหลาย ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนสกัด 80 ดำเนินการจัดทำคู่มือบริหารจัดการสถานศึกษา และมีการจัดทำคำสั่ง มอบหมายงานให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการพัฒนา มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน ตลอดจนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อดูแลและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนสกัด 80 มีความเข้มแข็งในการจัดการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนสกัด 80 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภาระงานบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตามรูปแบบการพัฒนาสกัดโมเดล ส่งผลให้การขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนสกัด 80 เป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลสองคลอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแสมขาว กลุ่มจิตอาสา องค์กรภาคเอกชน เป็นต้น เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เช่น กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมตรวจสุขภาพ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติ และได้มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน การปรับปรุงเสาธง การปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่น การปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนสกัด 80 มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่น น่าอยู่ เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินตามแผนอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนางานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นำมาแก้ไขในการบริหารจัดการสถานศึกษา และส่งเสริมให้ข้าราชการครูเข้ารับการพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้สกัดโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดหาทุนการศึกษาจากภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ห้างร้าน ส่วนราชการ ชุมชน ผู้นำชุมชน เพื่อมอบให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ แต่เรียนดี ยากจน และมีความประพฤติดี กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ทุกภาคส่วนมีความตระหนักและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานให้งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น นักเรียนได้รับการช่วยเหลือส่งต่อ มีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียน ทำให้ลดปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนได้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนาและการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการจัดประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจ กำหนดแนวทางการใช้แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยการปรับปรุงซ่อมแซม จัดหาทรัพยากร สิ่งอำนวยความสะดวกในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สร้างแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น การเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน การปลูกพืชผักสวนครัว โดยใช้เครื่องบำบัดน้ำเสีย รดน้ำอัตโนมัติ โดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ มีการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนสกัด 80 มีแหล่งเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตร โดยเน้นความเหมาะสมสอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนประกอบการเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรียนรู้อย่างมีความสุข